ในที่สุดตะลุยตามตะวันก็ตะลุยมาถึง อุทยานประวัติศาสตร์ Phanom Rung Phanom Rung Historical Park Thailand ครับขยะอินทรีย์ขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลขยะอันตราย ร่วมกันคัดแยกขยะต้นทางด้วยการทิ้งให้ถูกประเภท ด้วยหลักจากอุทยานประวัติศาสตร์ Phanom Rung ครับ ป้ายสื่อความหมายนิทรรศการป้อมจำหน่ายบัตร ticket สำนักงานอุทยานออฟฟิศ นิทรรศการอุทยานประวัติศาสตร์ Phanom Rung
ทุกเป็นสุขสันต์ในวันที่สดใส เดินทางไปพร้อมกัน อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลย หากใจนั้นต้องการ
อุทยานประวัติศาสตร์ Phanom Rung และปราสาทเมืองต่ำ เปิดทุกวันเวลา หกนาฬิกา ถึง หกโมงเย็นครับ
ก็ไปถึง เพราะเป็นความผูกพันของคนคนหนึ่ง ที่อยากเดินทางไปหาคนรู้ใจ
ticket คนละยี่สิบบาท
ทุกเป็นสุขสันต์ในวันที่สดใส เดินทางไปพร้อมกัน อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลย หากใจนั้นต้องการ ลืมความหลังแล้วก้าวออกไป
เพราะว่าใจต้องการความรักที่จะไปแม้จะอยู่ห่างไกลก็ไปถึง เพราะเป็นความผูกพันของคนคนหนึ่ง ที่อยากเดินทางไปหาคน
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาท Phanom Rung นะคะ ซึ่งปราสาท Phanom Rung นะคะ เป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นในศาสนาฮินดูนะคะลัทธิไสยวนิกายก็คือสร้างถวายพระศิวะ ที่นี่เป็นศาสนสถานก็คือสร้างเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมอะค่ะ โดยโดยปราสาท Phanom Rung นะคะ สร้างตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ มีอายุการก่อสร้างมาประมาณ เกือบ หนึ่งพัน ปีค่ะ โดย โดยที่นี่เราพบศิลาจารึกผู้สร้างเนี่ยก็คือชื่อนเรนทราทิต เป็นพระญาติกับพระเจ้าสุริยวรมันที่สองผู้สร้างปราสาทนครวัดที่อยู่ประเทศกัมพูชาค่ะ แล้วก็ได้พบจารึกชื่อของ Phanom Rung ที่เราเรียกกันนะคะ เป็นภาษาเขมรชื่อว่าวะนำรุง หมายถึงภูเขาอันกว้างใหญ่ด้วยค่ะ โดยตัวปราสาท Phanom Rung นะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วมาไม่ต่ำกว่า เก้าแสน ปีนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะตั้งอยู่ในเขตท้องที่ตำบลตาเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเอ่อตอนนี้เนี่ยเราอยู่ช่วงจุดแรกของตัวปราสาทพนมรุ้งเมื่อกี้ พี่ๆผ่านป้อมจำหน่ายบัตรมาเห็นไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นบันไดที่เป็นขึ้นนะคะ บันไดที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลงค่ะ จะเป็น บันไดต้นทางที่จุดตรงนี้เนี่ยจุดตรงนี้จะเป็นชาลากากบาทคล้ายๆเหมือนเครื่องหมายบวกอะค่ะ ทีนี้เราจะสังเกตว่าพอเราหันหน้าเข้าตัวปราสาทเนี่ยทางขวามือของชาลากากบาทค่ะ จะเห็นว่าหลังต้นไม้เนี่ยมีปราสาทอยู่ค่ะ อาคารหลังนี้เนี่ยจะเรียกว่าพลับพลาเปลื้องเครื่อง ก็คือเป็นอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อให้พระมหากษัตริย์เนี่ย ขึ้นมาประกอบพิธีกรรมเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายตรงจุดนี้ค่ะ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสร้างด้วย ก่อสร้างด้วยศิลาแลงส่วนใหญ่หลังคาหายไปแล้วนะคะ โดย พระพาเปลื้องเครื่องเนี่ยจะสร้างสมัยสุดท้ายคือด้วยความที่ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยเป็นอาคารที่สร้างขนาดใหญ่อะค่ะ จะใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด สี่ร้อย ปีค่ะ ก็เหมือนที่เรียนบอกไปสิบห้าสิบหก
อืม ตั้งแต่พุทธศต
สิบเจ็ด สิบแปด ใช่ แต่ละศตวรรษ
พุทธศตวรรษใช่ไหมไม่ใช่คริสตศตวรรษนะพุทธศตวรรษ
ใช่ค่ะก็ศตวรรษหนึ่งหนึ่งร้อยปี ก็สี่
ค่ะ
สี่สมัยก็คือ สี่ร้อย ปี อันนี้จะเป็นสมัยสุดท้ายคือพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ
อืม
ถัดไปด้านหน้าที่เห็นเป็นทางเดินยาวๆค่ะ ตรงนี้จะ เรียกว่าทางดำเนินนะคะ ซึ่งทางดำเนินเนี่ยสองข้างทางจะประดับด้วย เสาหินทรายค่ะ เอ่อยอดจะคล้ายๆเหมือนบัวตูมค่ะ เรียกว่าเสานางเรียงนะคะ จะมีข้างละ สามสิบห้า ต้น ก็เป็นทางเดินที่ให้พระมหากษัตริย์เนี่ยเดินขึ้นไปเพื่อที่จะไปประกอบพิธีกรรมด้านบนนั่นเองค่ะ ค่ะจุดตรงส่วนจุดที่สองเนี่ยจะเป็นจุดตรงสะพานนาคราช จุดตรงนั้นเนี่ยก็คือ ก็จะเห็นด้านบนเหมือนกัน แต่ถ้ามุมตรงเนี้ยมันจะเห็นตรงประตูด้วย ก็จะเป็น step ที่สองที่เราจะผ่าน
แล้วที่เขามาดูว่า
พระอาทิตย์ใช่ไหมคะ
พระอาทิตย์ส่องมาประตู
ตรงหน้าประตูค่ะ ตรงหน้าประตูข้างบน
ช่วงเดือนไหนอะคะ
เอ่อ จะมีเดือน มีนาคม เมษายน แล้วก็กันยายนกับตุลาคม
อ๋อ กันยาก็ตอน
กันยาเพิ่งผ่านไป แปดเก้าสิบ กันยาเป็นพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรารอชมอีกครั้งหนึ่งเดือนตุลาคมเป็นพระอาทิตย์ตก
อืมแล้ว
แล้วจะมีนักท่องเที่ยวนักถ่ายภาพอะไรที่มาคอยถ่ายภาพที่หน้าประตูกันเยอะ
มาค่ะเพราะว่าใช่ค่ะ เพราะว่าเพจอุทยานจะ
แล้วก็แสดงว่ามุมถ่ายภาพนี้ไม่พอต้องมาจองคิวมุมอะไรหรือเปล่าครับ
ถามว่า บานประตูมันช่องเล็กค่ะ ก็คือถ้าจะได้ถ้าจะได้ภาพจริงๆก็คือก็จะได้ภาพตอนที่คนเยอะๆเลยคือ คือเราจะไม่ได้ภาพที่ว่ามีพระอาทิตย์มีประตูแล้วก็มีเรานะ
ใช่
มันจะเป็น
ภาพภาพคนอื่นอื่นเยอะๆเยอะๆแล้วก็ประตูแล้วก็พระอาทิตย์
คนเยอะๆคนเยอะๆแล้วก็มีประตูแล้วก็พระอาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์ส่องส่องผ่านสองประตู
ใช่ค่ะ เป็นสิบห้าช่องประตู
อ๋อสิบห้าช่องประตู
ใช่ค่ะ
ผ่านตรงเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่พนมรุ้งเนี่ยเขาสร้างในแนวแกนทางนี้เป็นทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก
อ๋อ
ประตูจะอยู่ในแนวตรงกัน
North East South West
ใช่ค่ะ ก็คือจะผ่านทั้งสิบห้าช่องประตูค่ะ
พรวัดอันเขาสร้างเมื่อพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่นะคะ
พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อนครวัดสร้างหลังจากอันนี้อีกเหรอ
ค่ะคือเราเราเรานับสิ่งก่อสร้าง
อืม
คือด้วยความที่ Phanom Rung เนี่ยมันมีสิ่งก่อสร้างหลายสมัย
อืม อืม
เราก็เลยนับเป็นช่วง
ก็คือของเราสร้างก่อนแต่ของเขาไปสร้างหลัง
สิบห้าถึงสิบแปดใช่ ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็สวยเนาะเพราะมันอยู่บนเขาบนเนินเขาอากาศดี
ใช่เป็นเป็นหลังเดียวที่สร้างบน
อืม
ไม่ใช่สิถ้าอีกหลังจะเป็นเขาไปบาทจะเป็นปราสาทเล็กๆแต่ถ้าเป็นคัน
อันนั้นอันนั้นอยู่ที่ประเทศไทยหรือที่ไหนที่กัมพูชา
ปราสาทไปบาทจะอยู่ใกล้ๆตรง ใกล้ปราสาทเนินต่ำค่ะอันนั้นก็สร้างบนภูเขาเหมือนกันแต่แต่ไม่ภูเขาสูงเท่า
อ๋อ
Phanom Rung ค่ะ
อืม
เราที่มีกรณีพิพาท
ไอ้นั้น
เขาพระวิหารอยู่
ครับ
ใกล้กับจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดอะไร ที่ศรีสะเกษ
อยู่ระหว่าง
เข้ามาทางประตูหนึ่งซึ่งเป็นประตูเมนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องเป็น ผู้ที่สามารถเดินขึ้นทางชันได้
ใช่ค่ะเพราะว่าประตูหนึ่งเนี่ยมันจะระยะทางไกลกว่าเพราะว่าบันไดเนี่ยจะมีสองช่วงหลักๆที่เราเห็นนะคะอันนั้นก็คือประตูหนึ่งเนี่ยจะเป็นประตูที่ เข้าที่ถูกต้องแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยต้องแข็งแรงพอสมควรทีนี้อุทยานเนี่ยก็เลยทำประตูอีกด้านหนึ่งคือเป็นประตูชื่อประตูที่สาม
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งประตูที่สามเนี่ยจะต้องเสียค่ารถอีกห้าสิบบาทอะค่ะซึ่งจะไปจอดด้านหลังปราสาทเลยก็จะขึ้นบันไดแค่สิบขั้นอันนี้ก็จะเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่เอ่อไม่สะดวกในการเดินขึ้นสูงๆหรือไม่ก็นักท่องเที่ยวที่มีเวลาจำกัดค่ะอยากมีเวลาแค่ประมาณสามสิบนาทีอยากเห็นปราสาทก็เชิญชมด้านหลังได้นะคะ
ครับผู้สูงวัยนะครับ <laughs> เดี๋ยว
ไม่สูงก็ได้ค่ะ
<laughs> ไม่สูงก็ได้ใช่ไหมครับขึ้นด้านหลังก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับป่ะเราไปดูข้างในกันครับ
ทุกเรื่องสุขสันต์ในวันที่สดใส เดินทางไปพร้อมกัน
ตอนนี้เรามาถึง จุด
อย่าปล่อยเวลา
จุดอะไรครับ
ค่ะจุดจุดนี้จะเป็นสะพานนาคราชนะคะซึ่งเอ่อที่ปราสาท Phanom Rung เนี่ยจะมีสะพานนาคราชอยู่สามช่วงนะคะโดยสะพานนาคราชเนี่ยเราจะสังเกตว่าพญานาคที่ปราสาทพน Phanom Rung เนี่ยจะมีลักษณะมีอยู่ห้าเศียรหรือห้าหัวแล้วก็มีเครื่องประดับบนศีรษะคือแผ่รัศมีพังพานะคะคล้ายๆกับสวมมงกุฎนะคะซึ่งพญานาคลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นพญานาคศิลปะแบบนครวัด จะสามารถกำหนดอายุก็คือพุทธศตวรรษที่เจ็ดนะคะแล้วก็ เอ่อเชิงสัญลักษณ์ของสะพานนาคราชเนี่ยก็คือเป็นสะพานจุดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ไปโลกเทพเจ้าก็คือสวรรค์นั่นเองค่ะ
พวกเราจะเดินทางไปตามดวงตะวันก็อย่าคิดถึงกันเมื่อห่างไกล
เดี๋ยวที่ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ เดี๋ยวที่ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ